ชนก็จะมาแนะนำปุ่มนะคะในหมวดที่2ว่าในปุ่มของหมวดที่2เนี่ยมีปุ่มอะไรบ้าง หลักๆอะค่ะในส่วนของบริเวณกรอบตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกรอบที่ใช้แสดงผลนะคะเวลาที่เราปรับตั้งค่าในส่วนของลายเย็บไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งค่าความถี่ห่างความกว้างแคบจอแสดงผลตรงนี้ค่ะก็จะเห็นนะคะเวลาที่เราปรับเนี่ยจะมีการขยับของลายนะคะตามขนาดที่เราปรับไว้ให้เห็นได้เลยส่วนหลักๆอะค่ะหน้าจอตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาดูนะคะว่าปุ่มที่ ซ่อนอยู่นะคะก็จะมีปุ่มหลายๆปุ่มตรงนี้ ใช้ทำงานอะไรกันบ้างเราจะมาเริ่มกันที่ปุ่มที่1ก่อนเลยค่ะก็คือจะเป็นปุ่มนะคะตรงบริเวณตรงรูปเข็มตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงบริเวณนี้นะคะเป็นปุ่มปักเข็มขึ้นลงซึ่งจะบอกเลยค่ะว่าตรงนี้เหมาะสำหรับการเย็บผ้ามากๆเวลาที่เราอยากจะให้เข็มอะค่ะเขาปักลงบนชิ้นงานตอนนี้เราหยุดจักรทุกครั้งหรือจะให้ตัวเข็มอะค่ะลอยขึ้นจากตัวชิ้นงานเนี่ยเวลาที่เราหยุดจักรทุกครั้งเนี่ยเราต้องมาตั้งค่าจากปุ่มนี้เลยค่ะง่ายๆตัวนี้ไม่ยากเลยค่ะเวลาปรับเนี่ยเราจะเห็นเข็มนะคะ ลอยขึ้นอยู่บนเส้น ตัวนี้ค่ะเวลาที่เราหยุดจักรแปลว่าตัวเข็มอะค่ะจะลอยขึ้นจากตัวชิ้นงานทุกครั้งแต่ถ้าเราใช้ปากกาแตะ1ครั้ง สังเกตไหมคะปลายเข็มจะอยู่ใต้เส้นขีดสีขาวเวลาที่เราหยุดเย็บอะค่ะตัวเข็มเนี่ยเขาจะปักค้างไว้ในตัวชิ้นงานทุกครั้งฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้เข็มอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะให้เราใช้ปากกาตัวนี้ แตะตรงบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ดูตรงปลายเข็มนะคะว่าอยากให้เข็มลอยหรืออยากให้เข็มปักลงบนชิ้นงานเนี่ยก็ใช้ตัวปุ่มนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าปุ่มปักเข็มที่ขึ้นลงตรงนี้ค่ะมีประโยชน์ยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาลองเย็บกันเลยค่ะตอนนี้ชนได้เลือกนะคะเป็นปุ่มนะคะให้ตัวเข็มหรือปลายเข็มเนี่ยลอยขึ้นจากตัวเหนือเส้นนะคะแปลว่าเวลาที่เราหยุดเย็บทุกครั้งเนี่ยตัวเข็มอะค่ะเขาจะลอยขึ้นจากตัวชิ้นงานทุกครั้งค่ะ สังเกตไหมคะตอนที่ชนหยุดปุ๊บอะค่ะตัวเข็มเนี่ยเขาจะลอยจากตัวชิ้นงานแบบนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะเอาตัวชิ้นงาน ดึงออกได้เลยค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวชนมาลองเลือกนะคะว่าเวลาที่ชนใช้ปุ่มปักเข็มแล้วให้ตัวปลายเข็มอะค่ะ อยู่ใต้เส้นนะคะ สังเกตไหมคะเวลาที่ชนหยุดอะค่ะปลายเข็มเนี่ยเขาจะปักลงในตัวชิ้นงานซึ่งตัวนี้ค่ะเหมาะกับเวลาที่เราเย็บชิ้นงานที่เราต้องหมุนองศาแบบนี้ค่ะหรือเรายังต้องการจะเย็บชิ้นงานต่อแต่ว่าต้องการเปลี่ยนทิศทางของตัวชิ้นงานเราก็สามารถที่จะยกตัวตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนตัวเนื้อผ้าค่ะหรือหมุนตัวชิ้นงานเนี่ยให้ไปตามทิศทางที่เราต้องการได้เลยค่ะแล้วเราก็สามารถเย็บต่อได้ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของปุ่มปักเข็มขึ้นลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว จะปรับให้เข็มมันลอยขึ้นจากตัวชิ้นงาน หรือจะปรับให้ตัวเข็มอะค่ะเขาปักค้างไว้กับตัวชิ้นงานเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะลองไปปรับใช้กันดูนะคะ